MissionToTheMoon Podcast brought to you by
CRG Delivery หลากเมนูอร่อยสั่งได้ง่ายๆ และสะดวกกับ 15 ร้านดังจาก CRG สั่งได้ครบจบในออเดอร์เดียว โทร 1312 CRG we serve the best food for you สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึง สิ่งที่บริษัท จะทำหรือว่าคิดว่าเป้าหมายใหม่ ในยุคใหม่ยุคนี้นะฮะยุคที่ ผมคิดว่าโลกเปลี่ยนไปเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มันมีเรื่องราวต่างๆนานามากมายที่เกิดขึ้นที่ทำให้เราเนี่ยต้องมานั่งคิดถึงว่าการมีอยู่ขององค์กรของเราเนี่ยมันมีอยู่ไปทำไมนะครับเราจะได้ยินคำสามคำนี้บ่อยมากคือ people planet profit ซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้มันจะเป็นแนวทางในการทำงานในอนาคต คือเราไม่ได้คำนึงถึงแค่กำไรอย่างเดียว คือกำไรก็อยากได้ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย คนรอบๆข้างสังคม รวมถึงโลกเนี่ยต้องอยู่ได้ด้วยนะฮะ วันนี้ผมเคสหนึ่งมาจาก Harvard Business Review ชื่อ Marketing Meets Mission นะครับ ผู้เขียนเนี่ยนะครับชื่อว่า Mariam Sibite นะครับเป็นอาจารย์อยู่ที่ Harvard Kennedy School นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยดำรงตำแหน่งสำคัญมากใน Unilever ก็คือ Global Social Mission Director นะครับแล้วก็เป็นคนเขียนเรื่อง Brand on Mission นะฮะ เล่าอย่างนี้ก่อน case study วันนี้ของเราเนี่ยมี 2 เคสนะครับเคสหนึ่งเป็นเคสของ Unilever เองคือ brand สบู่ Lifebuoy นะครับซึ่งอันนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า in detail เขาทำอะไรบ้างที่เป็นลักษณะ social mission แต่เคสที่ 2 ที่จะชวนคุยในวันนี้เนี่ยคือเคสของเครื่องดื่ม เบียร์ฮะ คืออันเนี้ย มันจะยากนิดหนึ่งอะเพราะว่ามันจะมีเบียร์อยู่ยี่ห้อหนึ่งชื่อ Carling นะครับซึ่งเป็นเบียร์ของเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดของ South Africa นะครับแล้วก็บริษัทAB InBev เนี่ยซึ่งเป็นบริษัท เครื่องดื่มขนาดใหญ่ที่สุดรายหนึ่งอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกนี่นะครับ ไปซื้อมานะฮะ แล้วสิ่งที่เขาอยากทำคือพอเขาซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยซื้อ brand Carling มาแล้วเนี่ย เขาก็ค้นพบว่า ในประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยนะครับเป็นหนึ่งในประเทศที่ดื่มหนักที่สุด นะฮะในทวีป เสร็จแล้วเนี่ยมันมีความเชื่อมโยง ถึงความรุนแรงในครอบครัวนะครับที่มาจากผลของการดื่มแอลกอฮอล์ นะฮะความรุนแรงกับผู้หญิงนะฮะความรุนแรงแบบถึงขั้นฆาตกรรมเลยนะฮะ ซึ่งพอเขาได้ข้อมูลนี้มาปุ๊บเนี่ยเขาก็ต้อง คือเขาขายเบียร์ เขาก็ต้องคิด เหมือนกันว่าจะทำยังไงให้เบียร์การเขายังขายเบียร์ได้ขณะเดียวกันก็ช่วยลดความรุนแรงด้วย ซึ่งอย่างที่บอกครับมันมีความ ตรงกันข้ามกันมากผมเลยคิดว่ามันน่าสนใจ แต่ก่อนที่จะไปถึงเคสของ Carling Beer เนี่ยอยากจะเล่าเคสของ Lifebuoy ซึ่งเป็น brand ของ Unilever ให้ฟังก่อนนะฮะ คือ ผู้เขียนเนี่ยนะครับ คุณมาเรียมเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังเลยบอกว่าUnilever เนี่ยนะฮะ ก็มี brand อะไรก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็ มีความพยายามที่จะช่วยเหลือสังคมอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไม่ใช่แค่เพียงแค่การที่จะให้เงินหรือว่าอะไรแบบนั้นนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เขาเชื่อ Unilever เขาเชื่อว่าการช่วยเหลือสังคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนในระดับของความเข้าใจนะฮะ brand Lifebuoy เป็นสบู่อายุ 125 ปีนะครับตอนนี้เขาไปทำแคมเปญเนี่ยเขาไปเริ่มแถบเอเชียใต้นะฮะในประเทศที่ยากจนมากๆแล้วก็มีอัตราการเสียชีวิต จากโรคติดต่อสูงนะครับในแอฟริกาด้วยนะฮะแล้วก็ในลาตินอเมริกาด้วยเอเชียแอฟริกาลาตินอเมริกานะครับเขาร่วมมือกับ รัฐบาลร่วมมือกับ UN ร่วมมือกับ NGO จริงๆร่วมมือแม้แต่กับคู่แข่งด้วยนะครับอย่าง P&G กับ Colgate Palmolive เนี่ยก็ไปช่วยกันทำอะไรคือเขาต้องการจะบอกว่าการล้างมือเนี่ยนะฮะซึ่งมันช่างเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยการล้างมือเนี่ยช่วยลดโรคติดต่อได้เล่าเร็วๆแล้วกันก็คือว่าเขาเนี่ยไปโปรโมทวิธีการล้างมือให้คนล้างมือเยอะขึ้นนะครับให้เข้าถึงสบู่ได้ง่ายขึ้นแต่ไม่ใช่แค่การแจกมันต้องเป็นการเปลี่ยนพฤติกรรมและความเชื่อไปเลยเนี่ยนะครับ ซึ่ง พอเขาทำได้แล้วเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เขามีเมืองที่ไม่ได้ทำกับเมืองที่ทำอย่างเงี้ยนะฮะเขาค้นพบว่า 2,000 ครัวเรือนเทียบกันนะเมืองที่ทำกับไม่ได้ทำเนี่ย คนที่ ใช้แคมเปญ อยู่ในแคมเปญของ Lifebuoy ที่พยายามที่จะโปรโมทเรื่องของการล้างมือเนี่ยนะฮะ มี ท้องร่วงโรคท้องร่วงเนี่ยลดลง 15% นะครับ แล้วก็พวกโรคทางเดินหายใจเนี่ยลดลง15โรคท้องร่วงลดลง 25% ทางเดินหายใจ 15% นะครับโรคติดต่อทางตาเนี่ยลดลง 46% คือคนเหล่านี้มักจะอยู่ในชุมชนที่ค่อนข้างแออัดเวลาเป็นโรคติดต่ออะไรมันจะเร็วนะครับแล้วก็การเสียชีวิตของเด็กเล็กเนี่ย ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะฮะ แล้วตัว brand เองก็โตด้วยคือเขาบอกว่านี่คือ brand on social mission นะฮะ brand on social Lifebuoy เนี่ยโต 46% เร็วกว่าธุรกิจอื่น นะฮะ ของกลุ่ม Unilever นะฮะซึ่ง สิ่งที่ โปรเจกต์นี้มีเขาเรียกว่ามันเป็น share value กับสังคม ผู้เขียนบอกว่า Michael Porter ที่เป็นอาจารย์ชื่อดังที่ Harvard นะครับเคยบอกไว้บอกว่า share value is not social responsibility, philanthropy or even sustainability, but a new way to achieve economic success คือ share value การที่เรามี ความเชื่อหรือคุณค่าร่วมกับสังคมเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ CSR หรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่สำคัญและลึกซึ้งกว่านั้นเยอะมากนะครับ ทีนี้ ก่อนจะไปถึงเรื่องของเคสของเบียร์เนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเคสที่น่าสนใจมากเพราะมันทำยากมากเลยนะเรามาดูก่อนว่าในเคสของ Unilever เนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ คุณมาเรียมบอกว่ามันมีอยู่ 5 ประเด็นด้วยกันที่ต้องเวลาอยากจะทำอะไรแบบนี้ 5 ประเด็นสำคัญคือ 1 คุณต้อง inspire behavioral change ก่อน พูดง่ายๆคือว่า คุณต้องมีอะไรสักอย่างที่ไปกระตุ้นให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ใช่แค่บอกอะว่าไม่ล้างมือสิอะไรเงี้ยหรือว่าบอกว่ากินผักสิอะไรเงี้ยนะฮะอย่างเงี้ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ เป็นตัวอย่างในเคสนะฮะเขาก็กล่าวถึงอีก brand หนึ่งที่เป็น brand ดังมากของ Unilever เหมือนกันก็คือคนอร์นะครับคนอร์เนี่ยเป็น brand เก่าแก่นะครับแล้วก็ ขายอยู่ทั่วโลกนะฮะทีนี้เนี่ยเขาก็ไปค้นพบว่าในบางพื้นที่ เช่นในแอฟริกานะครับ มี ผู้หญิงที่ขาดธาตุเหล็กธาตุเหล็กจำเป็นสำหรับผู้หญิงมากๆเนี่ยนะครับจริงๆจำเป็นสำหรับผู้ชายด้วยแต่ว่าสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันก็ sensitive นะฮะ ก็เลยคนอร์ก็เลยบอกว่าเอางั้นเราไปลองดูซิว่าเราจะทำให้ผู้หญิงเพิ่มการ บริโภคธาตุเหล็กได้ยังไงบ้างนะครับ รวมถึงธาตุเหล็กที่อยู่ในผักใบเขียวด้วยนะฮะ เขาไปลองที่ไนจีเรียนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็โอเคอ่ะมีซุปก้อนเสริมธาตุเหล็กนะครับ ประเด็นนั้นมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญฮะซุปก้อนเสริมธาตุเหล็กไม่ใช่ประเด็นสำคัญประเด็นสำคัญคือแคมเปญของเขาเนี่ยคือแคมเปญที่พูดถึงความรักระหว่างแม่กับลูกนะครับทำกับข้าวด้วยกัน แล้วก็ทำสตูที่ใส่ผักเขียวเยอะๆแล้วก็ใส่คนอร์ก้อนด้วยผักเขียวก็ธาตุเหล็กเยอะคนอร์ก้อนก็มีธาตุเหล็กอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็ มีศัพท์ที่มัน catchy มากคือ toss stir and crumble นี่ฮะ ปรากฏว่าแคมเปญนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมาก คนที่เหมือนกับแคมเปญไปเข้าถึงเนี่ยนะฮะกินผักเขียวเพิ่มขึ้น 41% นะฮะซึ่งถือว่าเยอะมโหฬารมากเลยนะครับมันเป็นการเปลี่ยนในเชิงของความผูกพัน ถ้าเรานึกถึงโฆษณาคนอร์หนึ่งที่เมืองไทยที่ได้รับรางวัลเยอะมากๆเนี่ยที่พูดถึงการส่งอาหาร ไปให้ลูกที่ทำงานไกลๆครับ feel ประมาณนั้นนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเน้นไปที่เรื่อง ของผัก คือเขาไม่ได้บอกว่าให้กินผักเยอะๆแต่เขาพูดถึงความสัมพันธ์ในการทำอาหารกับแม่กับลูก แต่ว่าเอาไอ้ผักเขียวและคนอร์ที่มีธาตุเหล็กเนี่ย เป็นแกนนะฮะ แคมเปญก็ประสบความสำเร็จมากนะฮะเป็นต้น อันนี้คือ inspiring behavioral change อันที่2 winning internal support อันนี้ก็สำคัญมาก คือโครงการประเภทนี้เนี่ยถ้าไม่ได้รับการแรงสนับสนุนเนี่ยจากภายในเนี่ยนะครับ มันไปไม่ได้หรอกนะฮะ ในนี้บอกว่าไม่ใช่แค่จาก CEO นะ คือส่วนใหญ่ CEO มักจะชอบอยู่แล้วโปรเจกต์แบบนี้นะฮะ แต่จาก CEO คนเดียวไม่พอ คือต้องไปขอคนอื่นด้วยนะฮะ ซึ่งคือขอความ คือต้องไปอธิบายต้องได้ buy in จากคนอื่นด้วยนะครับ corporate communications ยกตัวอย่างเป็นแผนกหนึ่งเขาบอกว่า corporate communications เนี่ยจะเป็นแผนกที่ค่อนข้าง กังวลกับภาพลักษณ์ของ brand หน้าที่เขาถูกไหมฮะ บางทีงาน CSR พวกนี้เนี่ยหลายครั้งมันก็กลายเป็นทำให้เกิดดราม่าได้เหมือนกันนะ เคยมีบางทีมันก็อาจจะแบบ แบบใช้คำว่ามีข้อผิดพลาดที่ ไม่สามารถคาดเดาก่อนได้ corporate communication ก็จะระวังมากเรื่องนี้ก็ต้องไปคุยนะครับ legal อีกนะฮะมันก็จะมีข้อกำหนดเรื่องกฎหมายอะไรพวกนี้นะฮะก็ต้องไป convince legal finance HR ต่างๆนานาพวกนี้ ประเด็นคือ อย่าเอา agenda ของ คือเขาบอกว่าอย่าเอา agenda ของคนคิดโปรเจกต์เนี่ยไป ใช้ว่าอะไรไปยัดใส่เขาว่าเฮ้ยคุณต้องทำเพราะว่ามันนู่นนี่นะอะไรเงี้ยแต่ว่าไป convince เขาจริงๆว่าเรื่องนี้มันดี มันดีกับ brand ดีกับบริษัทนะครับ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องเอาคนเก่งๆเข้าไปอยู่ในโปรเจกต์ในการทำพวกนี้ด้วยนะฮะไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิดช้านะฮะข้อที่ 3 measuring performance ก็มันยากมากเหมือนกันในการวัดผล impact เพราะว่ามันไม่มี ROI ตรงๆ มันไม่เหมือนกับ marketing campaign ที่คุณยิงโฆษณาปุ๊บ คุณเห็นเลยว่ายอดขายกันมาเท่าไหร่นะฮะ อันนี้มันจะยากนิดนึงเพราะมันจะมีมิติซับซ้อนนะฮะมิติที่ว่าก็คือ 3 มิติ มิติอันที่1เนี่ยอาจจะเป็นมิติที่วัดง่ายที่สุดก็คือมิติเรื่อง brand ทำเสร็จแล้วคนรู้จัก brand มากขึ้นไหมอยากซื้อของมากขึ้นไหมอันนี้โอเควัดง่ายนะครับอันที่2เป็นมิติของเรื่อง organization ซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน อันนี้ไม่ได้เงิน แต่ จะได้ spirit ของการทำงาน มิติด้าน organization ก็คืออย่างตอนที่ Lifebuoy ทำเนี่ยนะฮะ พนักงาน Unilever เป็นหมื่นคนเลยเนี่ยรู้สึก inspire กับโครงการนี้ก็เลยอยากจะไปสอนคนในชุมชนเนี่ยล้างมือบ้าง ผมรู้สึกมันได้ผลจริงมันเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ได้ผลมากๆนะครับแล้วก็ระดับ Public ระดับ Public นี่ก็ชัดเจนก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราทำแคมเปญอย่างล้างมืออย่างเงี้ยนะฮะ เสร็จแล้วคนล้างมือเยอะขึ้นไหมนะคน aware เรื่องนี้มากขึ้นไหมนะครับมีคนเอาไปพูดต่อไหมว่าต้องล้างมืออย่างนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้มันก็ส่งผลในระดับ Public ได้ การวัดผลก็ต้องตกลงกันก่อนนะเพราะว่าโครงการพวกนี้เนี่ยบางทีใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็มันก็ต้องมีการวัดผลในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่ง อาจจะไม่ได้วัดผลเรื่องกำไรมันต้องวัดผลเรื่อง Impact ให้ได้นะฮะ ข้อที่ 4 คือ securing partnership นะฮะ อย่างในกรณีของ Lifebuoy เนี่ยที่เข้าไปในหลาย ๆ ประเทศเนี่ยต้องทำงานร่วมกับ NGO นะครับต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลต้องทำงานร่วมกับรัฐบาลท้องถิ่น ผู้นำชุมชนนะฮะต่างๆนานาเหล่านี้เพราะที่แต่ละที่ก็มีข้อจำกัดที่แตกต่างกันออกไป มีความต้องการที่แตกต่างกันออกไป จะใช้ลักษณะสิ่งที่เป็นเรียกว่า one size fit all ไปยัดใส่ทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ work แน่ๆนะครับ ข้อที่ 5 ครับ driving systematic change นะฮะ driving systematic change เนี่ยคือการเปลี่ยนพฤติกรรมแบบมีระบบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัทประกันนะฮะเขา ใช้กระบวนการว่า คุณมีเหมือนกับตรวจสอบ สัญญาณต่างๆ ของร่างกายคุณเช่นความดันคอเลสเตอรอลต่างๆ เหล่านี้เนี่ยนะฮะ แล้วก็เรื่องของออกกำลังกายด้วยเนี่ยนะครับ แล้วก็ มันจะไปกระทบกับค่าพรีเมียมโดยตรงเลยนะฮะกระทบกันตรงๆเลยคือออกกำลังกายเยอะๆสมมติเดือนนี้วิ่งได้200กิโลเนี่ยค่าพรีเมียมลดเลยอะไรเงี้ยนะฮะไอ้แบบนี้เนี่ยบอกว่าส่งผลชัดเจนว่าคนเนี่ยทำคือมีแรงที่จะทำตามเยอะมากนะครับเขาบอกว่า อย่างลูกค้าของบริษัทประกันเจ้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ สุขภาพดีขึ้น 21% ของลูกค้าทั้งหมดนะฮะเพราะทำตามเพื่อได้ลดค่าเบี้ยประกัน ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย บริษัทประกันก็ไม่ได้อยากให้คนป่วยเยอะๆนะครับ ใช่ไหมเพราะมันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะฮะ ห้าข้อนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ เป็น framework ผมทวนอีกทีหนึ่งนะฮะว่ามันต้องทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง inspiring behavioral change สอง winning internal support นะฮะสาม measuring performance สี่ securing partnership แล้วก็ข้อ 5 คือ driving systematic change กลับมาเคส Carling Beer ของเราในตอนแรกนะครับเขาทำอะไร คือเขาไม่นั่งคิดกันว่าเราขายเบียร์แล้วเบียร์ก็เป็นต้นเหตุของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นต้นเหตุของ violence เขาเลยบอกว่าอย่างนี้อ่ะงั้นเรา launch โปรแกรมหนึ่งขึ้นมานะครับคิด hashtag ก่อนให้มัน catchy หน่อยนะฮะ ก็คือชื่อ hashtag อันนี้ชื่อว่า no excuse นะครับเป็นโปรแกรมเป็นแคมเปญใหญ่เลยนะฮะ no excuse ก็คือว่า ไม่มีข้ออ้างในการทำร้ายร่างกายผู้หญิง ทำแคมเปญออกมาเนี่ยมีทั้งทีวีทั้งโซเชียลมีเดียแล้วก็พิมพ์ลงไปในกระป๋องด้วยนะฮะเป็น #NoExcuse 5 ล้านกระป๋องเบียร์ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไปติดต่อทีมฟุตบอล เพราะว่าแอฟริกาใต้เนี่ยก็ชอบดูฟุตบอลนะฮะก็ใส่ไอ้แขนนะ ปลอกแขน no excuse นะฮะหลายหลายทีมใหญ่ก็ใส่แคมเปญนี้ก็ได้รับการพูดถึงเยอะมากนะครับ คาดว่าแคมเปญนี้เนี่ย ไปถึงคนประมาณ 45 ล้านคน อันนี้คือ part สร้าง awareness นะฮะ part ที่ 2 ครับ เขาทำเรื่องของ smart drinking squad นะฮะก็คือดื่มอย่างมีสตินั่นเองนะฮะเขาก็ไปในบาร์ไปใน อะไรที่ที่คนไปกินเหล้ากันเนี่ยนะฮะ ในเขตพื้นที่ที่ค่อนข้างรายได้น้อยด้วยนะครับ แล้วก็ไป ทำงานร่วมกับเจ้าของบาร์ ทำงานร่วมกับเจ้าของบาร์ทำอะไรนะฮะทำเป็นเหมือนลักษณะของการทำแคมเปญที่เป็นเวิร์กช็อปว่าหน้าที่ของผู้ชายในสังคมเนี่ยคืออะไร นะครับ คือมัน หนึ่งคุณต้องไม่ทำลายผู้หญิงด้วยหน้าที่ที่ดีคืออะไรนะครับ แล้วก็ smart drinking คืออะไร อะไรต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ ซึ่งแคมเปญนี้เนี่ยมันมีการ training มีเวิร์กช็อปมีแคมป์ต่างๆนะครับ มีคนเข้าร่วม 30,000 คนแล้วก็ไป spread เรื่องนี้ต่อ นะครับ ให้ดื่มอย่างมีสติอะไร คือมันเป็นแคมเปญที่อาจจะฟังดูแบบมีความ ถ้าใช้ศัพท์ผมคือก็มีความฝืนธรรมชาตินิดๆ แต่มันก็ได้ผลนะครับ แต่สำคัญที่สุดคือเฟสสุดท้ายฮะเฟสที่3นะฮะบริษัทแม่ของ Kering ก็คือ AB InBev เนี่ยนะครับ ตั้งใจไว้เลยบอกว่าภายในปี 2025 เครื่องดื่มที่เคยขายที่มีแอลกอฮอล์ทั้งหมดเนี่ย จะมี part ที่เป็นไม่มีแอลกอฮอล์เป็นอย่างเช่นยกตัวอย่าง non alcoholic beer นะเมืองไทยก็มีขายหลายยี่ห้อละ 20% ปัจจุบันนี้มี 8% นะฮะจะเพิ่มเป็น 20% ภายในปี 2025 เพื่อ ลด คนที่เรียกว่าเมาแล้วทำร้ายร่างกายผู้หญิง นะฮะ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเขาก็ไปทำแคมเปญนะครับก็มีคนที่บอกว่าเปลี่ยนมุมมองเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยความรุนแรงเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยจากเดิมนะฮะมีคนที่แบบ support หรือว่าให้การสนับสนุนเรื่องนี้ประมาณ 30% ผู้ชายนะฮะ หลังจากแคมเปญนี้จบแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 42% นะครับ แล้ว 69% ของ ชาววัยรุ่นแอฟริกาเนี่ยเชื่อว่าแคมเปญนี้เนี่ย ประสบความสำเร็จมากๆในการพูดถึง การทำร้ายร่างกายกันจากความเมาจากอะไรพวกนี้ที่ก่อนหน้านี้เคยถูกเก็บเงียบไว้ แบบซุกไว้ใต้พรมเหมือนกันครับ นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยแคมเปญนี้ก็ถือว่ายังอยู่ใน stage ที่ early มากๆแต่ มันก็มีแนวโน้มที่ดีนะฮะแล้วเขาก็คิดค่อนข้างรอบ ปิดท้ายด้วยสิ่งที่ผมคิดว่า ตอนนี้เราต้องการมากๆเราผมว่าองค์กรจะเล็กจะใหญ่ตอนนี้ต้องช่วย คนรอบข้างทั้ง มุมของการช่วยเหลือสังคมโดยตรงหรือว่าการช่วยเหลือสังคมโดยทางอ้อมนะฮะเดี๋ยวจะเล่าวันหลังเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรบ้างที่ศรีจันทร์เราไม่เป็นบริษัทใหญ่แบบ Unilever ก็จริงแต่ว่าเราก็ทำในส่วนที่เราสามารถทำได้นะฮะโดยเฉพาะในช่วงที่โควิดระบาดเนี่ยนะฮะเราก็มีอะไรหลายอย่างที่เราคิดว่ามันช่วยทั้งในระยะสั้นและระยะยาวด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon Podcast แล้วเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Continue with your mission.